ตรงนั้นคืออะไร <laughs> อยากขึ้นไปดู สูงเหมือนกันนะครับนี่ ไหนครับ
ตรงนี้ค่ะ
โอ้
เขาจะทำเหมือนกับ
พุทธบูชาสาธุ ศาลาพุทธบุตร สวัสดีครับวันนี้พามาไหว้พระที่วัดป่า โนนกุดหล่ม ตำบลโพนเขาอำเภอเมืองนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ วัดป่าโนนกุดหล่ม ธรรมะกล่าวตาไม่ได้ยิน สถานที่ร่มรื่นมากนะครับ
แต่ก่อนจะไม่ค่อยติด
ธรรมชาติ เคยมาปฏิบัติธรรมหลายครั้งนะครับ
เคยมาค่ะทั้งคณะครูแล้วก็นักเรียน เป็นวัดที่ ร่มรื่นนะคะปฏิบัติธรรม สงบค่ะ
ห่างไกลชุมชนเนาะ
ห่างไกลชุมชน ได้มาแล้วก็ได้ ฝึกปฏิบัติธรรมจริงๆ นักเรียนคนไหนที่ดื้อๆมาถึงตรงนี้ อยู่แบบ สงบนิ่งเลย พระอาจารย์เนาะ
อนุ รักษ์ธรรมชาติเคยมาหลาย ปีก่อนต้นไม้ไม่เยอะขนาดนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ปีนี้ต้นไม้เยอะมากนะ เราจะเดินไปไหนครับเนี่ย
เราจะเดินไปตรงศาลาใหญ่ค่ะศาลาปฏิบัติธรรม
ศาลา เนี่ยย้อนแสงครับ ศาลาพุทธบูชา80พรรษา มหาภูมิพลนะครับ
สงบ
เนี่ยเหมาะ
สงบร่มรื่นดีจัง
แก่การปฏิบัติธรรม
เหมาะกับการปฏิบัติธรรมมากค่ะ
มาพามาชม
บริเวณ
บริเวณด้านหน้าวัดนะครับ ป้าสงสัยว่า ตรงนั้นคืออะไร <laughs> อยากขึ้นไปดู สูงเหมือนกันนะครับเนี่ย
ปลูกต้นไม้ใหญ่
ใช่ อาจจะเป็น อ๋อเป็น สถานที่บูชาหรือเปล่า
โอ้ใช่ใช่
นี่เห็นแล้วเห็นพระแล้ว โอ้รถขึ้นมาได้นะ
ฮะ
รถขึ้นได้เหมือนกัน
รถขึ้นมามันก็ไม่นั่นสิคุณลุง
แสง
มันไม่ได้ปีน
กล้ องย้อนแสง ไว้
เรามาดูแค่ครึ่งทางใช่ไหม
ดูทั้งหมดครับ ให้ดู สูงแค่ไหน ก็พอได้อยู่ครับ พอได้ออกกำลัง
วันนี้เราเลิกออกกำลังกายใช่ไหมคะ เรามาเดินออกกำลังกายในวัดกัน
อ๋ออันนี้เป็น ดอกอะไรดอก
ดอกพุดค่ะ
พุด ใหญ่เนาะบ้านเราเนาะ
พุดใหญ่พุดซ้อน
สวยนะ
ใช่ เป็นดอกสีขาวไงในวัดเขาจะปลูกดอกสีขาว
อ๋อท่าน ทำเป็น สถานที่สูงๆเนาะกราบไหว้บูชา ต้องอยู่สูงงั้นเถอะ โอ้ถมดินแค่ไหนนี่ถึง
ประมาณอีก
อ๋อที่เรามาตั้งแต่ปั่นจักรยานตอนนั้นก็คือขุดดินจากสระตรงนั้นมาถมตรงนี้นะ
ใช่ค่ะ
มา ขึ้นไปให้ถึง
เอาจริงหรือคุณลุง
ถึง
ตอนลงก็ต้องวิ่งกลับเลยใช่ไหมคะ
เราก็สไลด์ลงทางโน้นเลย
เป็นการเดินจงกรมไหม
ได้อยู่
อ๋อ มันจะเป็นวงกลมใช่ไหมคะ
โอ้ ผมเพื่อให้มันขึ้นที่สูงไง เพื่อนๆดูนะ ชึบ นี่ สูงขึ้นเรื่อยๆครับ ใกล้ถึงแล้วล่ะ อีกน้อยหนึ่ง เป็นลานบูชา ไหว้พระ โอ้สูงดีครับ
โอ้
วิวด้านข้างครับเพื่อนๆวิวรอบๆเป็นป่าสวนยางเป็นป่าธรรมชาติครับ
อ๋อ เขาเพิ่งสร้างค่ะคุณลุง คล้ายๆกับวัดอะไรนะที่เราไปร้อยเอ็ดนะคะ
เอาไหนครับ
ตรงนี้ค่ะ
โอ้
เขาจะทำเหมือนกับ
พุทธบูชาสาธุ ย้อนแสงไหม เอาเดินไปทางนี้ก่อน อ๋อ ร้อยเอ็ดเป็นแบบนี้เหรอครับ
วัดผาน้ำย้อยนะคะวัดอะไรนะคะ
ฮะ
วัดพระอะไรที่เราไปนะคะ ที่ร้อยเอ็ดนะคะ
อ๋อ วัด ลืม พระนนเถระอ๋อ
เรียกวัดผาน้ำย้อย
ศิษยานุศิษย์ของพระพุทธเจ้า
อุ๊ยถ้าทำเสร็จสวยมากเลยนะคะเนี่ย
สวยครับสวย ครับ สาธุครับ เพื่อนท่านไหนที่ยังไม่เคยขึ้นมาก็ มาถึงขี่รถเลยหน้าวัดมาก็ ประมาณ1 กิโลเนาะ
ค่ะ
ลองเดินขึ้นมาดูครับ
ลูกป้าก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะคะ
<laughs> ครั้งแรกครับเป็น
ที่สร้างเสร็จนะคะ
พระสารีบุตรเถระ เป็นภาพเสมือนนะเนาะ นี่คงเป็นองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ สาธุ
พระประธานหรือเปล่าคะ
ครับ มีขากล้องด้วย <laughs> อาจจะเป็นนั่งเนาะมาขึ้นมานั่ง
ใช่นั่งกรรมฐานหรือเปล่า
ใช่ตรงนี้อ่ะ
นั่งปฏิบัติธรรมกรรมฐาน
สูงเพราะมัน ตรงนี้เป็นองค์อะไรครับ พระมหาโมคคัลลานะเถระ
โมคคัลลาเถ
ตรงนี้โอ้เพื่อนๆดูวิวรอบๆครับ
ต้นดอกไม้สวยจังเลย
ครับ
ดอกไม้
ถ่ายไปตรงนู้นก็ย้อนแสง ถนนข้างล่างครับสูงสูงอยู่ครับเพื่อนๆ องค์นี้องค์
อัญญาโกทันเถระ
พระอัญญาโกณทัญญเถระ
พระอุบารีเถระ
พระอุบาลีเถระ
ตอนนั้นแต่ก่อนเดินจงกรมอ้อมบริเวณวัดนะคะ
อ๋อตรงสระน้ำวิวตรงนี้เห็น
ตรงสระ
ตรงนี้องค์อะไรครับ
อ๋ออันนี้พระราหู
พระราหุลเถระครับ
ค่ะ ใช่ไหมนี่เขาจะเดินจงกรมอ้อมสระน้ำนะ
สระน้ำตรงนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ ถ้าใครได้มาประทำตรงนี้ก็จะมีการเดิน
จงกรมรอบ
จงกรมค่ะ
เกือบกิโลเลยนะ
ใช่ค่ะ อ้อมวัด
ไประฆังข้อระฆังไหม กลับกันได้แล้ว ท่านไหนเพื่อนๆท่านไหนไม่เคยมาชม เชิญมาชมนะครับ
โอ้ตรงนี้นี่นะสวยนะ
ใช่ นั่นไงรถเราอยู่ข้างล่าง
ถ่ายให้ดูหน่อย
นี่ไง เห็นหรือเปล่าไม่รู้สูงอยู่นะ
เห็นค่ะ สวย เขียวขจีนะธรรมชาติค่ะ
รถเราอยู่ข้างล่างโน่นนะครับ
ธรรมชาตินะคะ
เราลงตรงนี้เลยไหมครับ สไลด์ลงไปเลยครับ
จะลุงลงนะคะ
<laughs> กลับแล้วครับ
เจอต้นอะไรเนี่ย
ตอนนี้กำลังขาลงนะครับ โอ้
เจอ
ดอกอะไรครับ
ดอกไม้ไม่รู้เหมือนกันว่าดอกอะไร
เดี๋ยวไม่เหมือนซากุระเนาะ
มันดอกอะไร <laughs> เกิดในป่า โอ้วันนี้ได้กำลังมากเลยนะคะ
ไม่ต้องออกกำลังก็ได้ครับวันนี้
ใช่ แม้ผลจากการที่เราออกกำลังกายปั่นจักรยาน เราเดินขึ้นมาแบบไม่เหนื่อยเลยค่ะ
เนี่ยสูงแล้วครับข้างบนนะครับเพื่อน โอ้ กล้องก็ ทำสภาพสวยเลยครับ ป้าครับ
ครับ
กล้องเรา <laughs> ถ่ายไปตรงไหนก็เขียวสวยครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เพื่อน ที่ให้กล้องอันนี้มานะครับ <laughs> เพื่อนบอกว่าถ้าจะทำ YouTube ก็เอากล้องตัวนี้ไป
ลงมาถึงจุดหมายแล้วค่ะ
ครับ ถึงแล้วครับ ไปก่อน สวัสดีครับ
ดีค่ะ
บ๊ายบาย